มาแล้วเรตติ้งสามีชั่วคืน พระนางหน้าใหม่ไหวไหมไปดู มาแล้วจ้าเรตติ้งสามีชั่วคืนละครเรื่องใหม่ที่เพิ่งปล่อยลงจอต่อจากละครพริกกับเกลือที่เพิ่งลาจอไปนั่นเอง โดยสามีชั่วคืนนำแสดงโดยดาวรุ่งที่น่าจับตาอย่างยูโรยศวรรธน์ประกบคู่กับนางเอกหน้าหวานพิงค์พลอยปภาวดี และแพรวเชอร์มาวีนั่นเอง โดยสำหรับเรตติ้ง3ตอนแรกเปิดตัวไปได้ 3.4 3.9 และ 3.4 ก็ต้องมาดูกันว่าจะสูงกว่านี้ได้หรือไม่ หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ